สวัสดีค่ะแม่จอยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะลูกอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ ค่ะมาตามแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เลขคุณแม่เข่าค่ะท่านผู้ชมคลิปแรก
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นฝันเห็นหลานสาวนี่ผูกคอตายเนาะคลิปแรกค่ะ
จ้า ฝันว่าได้หายน้ำนะ
เลข ค่ะได้ห้องไห้เพิ่นว่าเลขเพิ่นกับเข่าค่ะท่านผู้ชม 61 เนาะค่ะ เป็นอายุของคุณแม่เองเนาะค่ะ
จ้า เลขเขา 61
อายุ 61 ปีเต็มอย่าง 62 ค่ะ
คลิปแรกเนาะนางเนาะ
เป็นคลิปแรกค่ะ
จ้า
คุณแม่เพิ่นให้แนวทางมาเน้น อายุเนาะค่ะ กับ เลขเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
มักแห้งเพิ่นว่าค่ะ วงกลมให้พร้อมเนาะค่ะ
จ้าจ้า
กับเข่าของคุณแม่อีหลีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะละงวดนี้เนาะค่ะ มาตามต่อเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อคืนนี่ลูก
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะมาตามคุณแม่มื้อนี้วันที่
แม่น วันที่5
5เนาะค่ะ วันที่5ค่ะ
แม่น
บอกสู่ฟังในคุณแม่ฝันแนวใดเนาะ
ฝันเห็นแม่ ไปเอิ้นหาแม่อยู่เฮือนเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าแม่แม่ว่าซั่นแม่เฮ้อเราว่าเจ้าเฮ็ดหยังแม่นอนเราว่า
ค่ะ
เอาเจ้าเป็นหยังจังนอนก็เลยว่าแม่ไข้เราว่า
อืม
เอาเจ้าเป็นหยังจังไข้ก็เลยว่าคิดอยู่ในใจว่าแม่กูตายแล้วแม่กูคือไข้จังซี่นะคิดในใจแต่บ่เว้ากับเรานะ
ค่ะ อืม
เอาเป็นจังไดสั่นแม่แม่ลุกบ่ได้เราว่า
ค่ะ
เอาลุกบ่ได้เฮ็ดจังไดสั่นก็เลยว่า เราว่าจังไดแม่ก็นอนเล่นอยู่นี่ล่ะเราว่า
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเมื่อก่อนเด้อแม่ แม่ว่า เมื่อก่อนเด้อแม่ก็บ่ได้ว่าซื้อยาซื้อหยังไปให้แม่ไดในฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยกลับออกมาเพิ่นมาเห็นหลาน
อืม
เห็นเหลนนะ เด็กน้อยก็จับเอาแขนเหลนน้อยเข้ามาเฮือน
ค่ะ
มานั่งคิดว่าซั่นกูสิเอาอีหยังไปให้แม่กูกินเนาะแม่กูจังสิเศร้าว่าซั่นแม่ว่า
อืม ค่ะ
แม่ว่าจักว่าแม่สิไปไสจักไปไสบ่ฮู้ ไปก็กลับมาคือเก่า
อืม
แม่กลับมาเฮือนก็มานั่งอยู่หม้องเก่าคือเก่า
ค่ะ
แม่ก็เลยฮู้เมื่อ
อืม
แม่ฝันบ่โดนเลยนะ
ฝันซ้ำนี่เนาะ
แม่นแม่ก็เลยสะเดิดขึ้น
ฝันสั้นๆค่ะบัดนี้ขอถามแม่จอยเนาะค่ะ ว่าในความฝันนี่ แม่ที่เพิ่นเสียไปแล้วนี่ เพิ่นนอนอยู่ไส
นอนอยู่เฮือนเพิ่น
อยู่เรือนเพิ่น
แม่นอยู่เฮือนอยู่ในวัด
อืมบัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเนาะ
เฮือนเพิ่น บ้านเลขที่แม่เราบ่มี บ่ได้มีบ้านเลขที่ลูก
อืม โอ้เพิ่นบ่มีบ้านเลขที่
แม่นบ่ได้ติดบ้านเลขที่
อืม ค่ะ
ผู้เขาเฮ็ดเขาหลงเฮ็ดใส่ให้ว่าซั่น
ค่ะ บัดนี้อายุของผีแม่นี่ตอนเสียชีวิตจักปีเนาะ
อัน6 90ย่าง91ลูก
90อย่าง9 91เนาะ90 อย่าง91เป็นอายุของผีแม่ตอนเสียชีวิต
แม่น แม่น
บัดนี้แนวทาง ตัวเลขความฝันนี่คุณแม่สิตีให้ตัวใดฝันเนี่ย
โอ้ยแม่ก็อยากนำเลขเก่าหั่นแหละคันฝันแน่ลบแล้วมาแต่หม้องเก่าหั่นแม่ลูก
อืม
เอา9119กับ9009นั่นล่ะ
ค่ะ
แม่ว่า
ค่ะ
กับเลขอันนั้นนำมีเด้อบัดเที่ยมันมาออกมานำก้น เลขหลานน่ะ
เลขอายุบ่คะ
แม่นอายุหลานที่มันผูกคอตายน่ะ
อายุจักปีคะ
27 27ย่าง28ลูก
27อย่าง28เนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่
ค่ะ
เอาไว้นำแน่
คุณแม่สิให้ซ้ำนี่บ่คะ
แม่ให้ซ้ำนี่ล่ะลูกบ่ต้องเอาไปหลายแม่
สั้นๆสั้นๆบ่ยาวเนาะ
แม่นแม่นเอาไปเท่านั้นล่ะ
เป็นคลิปแรก
จ้ะ
เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะ
จ้ะ
ให้ตัวเลขบ่หลายตัว
บ่หลายลูก
90 91 กับ27อย่าง28 ค่ะ
แม่น แม่น
เป็นแนวทางของแม่จ่อยในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีดอกลูกบ่มีมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่จอยได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จ่อยค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ แม่จ่อยนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเห็นแม่เพิ่นเพิ่นว่านอนอยู่เฮือนเพิ่นว่า ในความฝันนี่แม่จ่อยนี่ไปเอิ้นหาแม่เนาะค่ะ ไปเอิ้นหาแม่อยู่เฮือนของแม่เพิ่นนั่นละ ไปเอิ้นแล้วก็เห็นแม่เพิ่นนอนอยู่ ก็เลยถามแม่ว่าเป็นหยังคือนอน แม่เพิ่นก็เลยตอบว่าเพิ่นเป็นไข้เนาะค่ะ ก็เลยนอนเพิ่นว่าค่ะ แม่จ่อยนึกในใจว่า แม่ตายแล้ว เป็นหยังคือเป็นไข้ได้ เนาะค่ะ คือจังตายแล้วเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นว่าค่ะ แม่จ่อยก็เลยบอกว่า ข่อยกลับก่อนเด้อเพิ่นว่าค่ะ บอกแม่เจ้าของเนาะค่ะ ว่าสิกลับก่อนเด้อว่าซั่นแม่ก็เลยว่าเออกลับโลด บอกแม่จ่อยแม่จ่อยก็เลย กลับออกมาแล้วมาพ้อหลานน้อยเพิ่นว่า เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะหลานน้อย ก็เลยจูงแขนหลานน้อยกลับมาเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า กลับมาเฮือนแม่จ่อยเนาะค่ะมานั่งอยู่เฮือน ในความฝัน ฝันอีหยังก็วนมาแต่อยู่เฮือนเพิ่นว่าเฮือนของแม่จ่อยเองเนาะค่ะ กลับมาแต่อยู่หม่องเก่าเพิ่นว่าค่ะ แม่จ่อยก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าแม่จ่อยก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันเนาะค่ะ ก็คือ90อย่าง91เนาะค่ะ90อย่าง91เป็นอายุของผีแม่ตอนเสียชีวิตเพิ่นว่าค่ะ เอาอายุนี่ละเพิ่นว่าค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่90ปีอย่าง91เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็62นี่วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เพิ่นว่าบ้านเลขที่ของแม่จ่อยเองเนาะค่ะ62เพิ่นว่า เพราะว่า62นี่ออกดูแห้งเพิ่นว่าค่ะ แม่จ่อยนี่ฝัน ว่าจะได้กลับมาเฮือนเพิ่นว่าแล้วก็ได้จูงเด็กน้อยกลับมาเฮือนนำเพิ่นว่าค่ะ จูงเด็กน้อยนี่ก็อยู่กับอายุของผีแม่เนาะค่ะเพิ่นว่า91เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าแม่จ่อยนี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแล้วเพิ่นจูงแขนเด็กน้อยเนาะค่ะผู้เฒ่านี่น้ำเก้าอยู่แล้วเนาะค่ะแล้วก็เด็กน้อยนี่น้ำหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้91มานำเนาะค่ะตีอยู่นำกันกับอายุเลยเพิ่นว่าค่ะ62นี่บ้านเลขที่ของแม่จ่อยเนาะค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะเพราะว่าวนกลับมาอยู่ตะเฮือนของแม่จ่อยเพิ่นว่าค่ะ27อย่าง28นี่เป็นเลขตามอายุเนาะค่ะตามเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมตามเลขอายุของหลานสาวผูกคอตายเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่จ่อยเพิ่นฝันเห็นหลานสาวเพิ่นนี่ผูกคอตายเนาะค่ะเพิ่นฮ้องไห้เสียใจก็มาออกอายุของแม่จ่อยเนาะค่ะเพราะแม่จ่อยนี่ฮ้องไห้เสียใจแต่ว่าเพิ่นยังมั่นใจอยู่ว่าเลขหลานนี่ต้องมาแท้เพิ่นว่าอายุของหลานสาวนี่น่าจะมาเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้27 28มาเนาะค่ะเป็นอายุของหลานสาวที่ผูกคอตายเนาะค่ะในความฝันอายุอีหลีเพิ่นนี่27ย่าง28เนาะค่ะแต่ในความเป็นจริงนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะยังบ่ทันเสียแต่ว่าแม่จ่อยนี่ฝันว่าเพิ่นนี่ผูกคอเสียชีวิตเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จ่อยค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2567นี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จ่อยสู่หูสู่คนค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำในเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ